หนิงปณิตาและด็อกเตอร์พีคลินิกไลฟ์สด เผยเทรนด์ทำตาเสริมปัง ด้วยศาสตร์โหงวเฮ้งด็อกเตอร์พีคลินิก โดยนายแพทย์วุฒิพงษ์เกลี้ยงบัวคงหรือหมอพี แพทย์ศัลยกรรมดวงตาผสานศาสตร์โหงวเฮ้งอันดับหนึ่งของประเทศ และคุณหน่อยชญาดาเกลี้ยงบัวคง ซี อี โอ กูรูด้านศาสตร์โหงวเฮ้งเสริมปัง แท็กทีมดาราสาวฮอตหนิงปณิตา มาร่วมไลฟ์สดแชร์ประสบการณ์เคล็ดลับความสวยมูเตลูเสริมปัง ในกิจกรรมด็อกเตอร์พีคลินิก X หนิงปณิตา เปิดที่สุดแห่งศัลยกรรมดวงตาสู่ความปังด้วยศาสตร์โหงวเฮ้ง พร้อมร่วมเปิดที่สุดแห่งการศัลยกรรมดวงตาเสริมปังด้วยศาสตร์โหงวเฮ้งอันเลื่องชื่อณด็อกเตอร์พีคลินิก โครงการ The Regent Street รามอินทราโดยมีคุณภูริตสุคนปัญญาหรือโบกัสซุปตา รับหน้าที่พิธีกรสร้างสีสันตลอดการไลฟ์ในครั้งนี้ด้วย
โอเคโอเคก็จริงๆวันนี้คือต้องบอกว่าตัวหนิงเองก็ติดตามหมอพีมาจากเพจของพี่วูดดี้อยู่แล้วด้วย แล้ววันนี้ก็มีกิจกรรมดีๆเกี่ยวกับเรื่องการทำศัลยกรรมกับโหงวเฮ้งมันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าจริงๆหนิงก็ศึกษาเรื่องนี้มาตั้งแต่แบบจริงๆถ้าคนที่ตามหนิงมาเรื่อยๆก็จะรู้ว่าน่าจะเป็นดารารุ่นแรกๆมั้งเนอะที่ที่จะพูดเรื่องศัลยกรรมแล้วก็เรื่องโหงวเฮ้งอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เลยมีโอกาสแบบว่ามาทำงานร่วมกับหมอพีแล้วก็พี่หน่อยด้วย ก็เรียกว่าได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรมแล้วก็โหงวเฮ้งไปอีกเยอะมากในเรื่องที่เราไม่รู้เรื่อง
ถามว่ามีความจำเป็นไหมผมว่ามันเป็นส่วนที่เสริมกันดีกว่า ถ้าถามว่าถามว่าจำเป็นไหมเดี๋ยวมันจะทำให้คนที่เขาไม่เชื่อเขาไม่อยากทำหรือว่ารู้สึกแอนตี้กับว่าทำไมต้องทำคู่กัน
อืม
แต่เมื่อถ้าเกิดว่าเราทำแล้วเราสวยขึ้นแล้วเราได้คุณภาพชีวิตหรือว่าดวงดีขึ้น ผมก็คิดว่ามันเป็นการเสริมที่น่าน่าน่าที่จะเอาบวกเข้าไปนะฮะอย่าไปแอนตี้มันเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำสวยแล้วแล้วชีวิตเราดีขึ้นเนี่ยผมอยากให้มันได้ควบคู่กันไปทั้งสองอย่างมากกว่า
อืม
มาทางด้านจิตใจด้วยอ่าศาสตร์
ใช่
อืม
โงเ่เฮงชูจิตใจเออ
ความมั่นใจอะไรกลับมาด้วยอะไรเงี้ยฮะในเรื่องของอ่าบาดแผลนะครับแล้วก็เทคโนโลยีเราค่อนข้างที่จะใช้จะใช้เลเซอร์แล้วก็ใช้การทำศัลยกรรมแบบทั่วไปแต่บวกเลเซอร์แล้วก็บวกเรื่องเกี่ยวกับการดูแลแผลหลังทำนะฮะทุกกระบวนการแล้วก็ป้องกันเรื่องความเจ็บของลูกค้าคือเหมือนกับว่าพยายามลูกค้ารู้สึกน้อยที่สุดเลยแล้วก็ในละในระหว่างการทำเนี่ยจะลดบวมลดช้ำได้ค่อนข้างดีแล้วก็รวมถึงแม้กระทั่งการให้ผลิตภัณฑ์ที่สำหรับลดบวมของเราไปนะครับไปกินเพื่อที่จะป้องกันการบวมของแผลได้ดีที่สุดเลยครับ
ค่ะโดยส่วนมากที่มาศัลยกรรมแล้วอะค่ะสามารถจะแบบแต่งหน้าได้แบบภายในหนึ่งอาทิตย์หรือสองสามวันสามารถแต่งหน้าได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตามหลักจริงๆเนี่ยเรายังมีไหมอยู่นะครับแผลจริงๆนะยังไม่อยากให้แต่งหน้านะครับแต่มันแล้วก็ยังมีความบวมอยู่ความบวมจะอยู่ได้ประมาณถึงสี่วันแต่หลังจากนั้นเราสามารถโดนน้ำได้ปกติถ้าการแต่งหน้าจริงๆผมอยากจะแนะนำให้หลังจากตัดไหมเราสามารถแต่งหน้าและใช้ชีวิตได้ปกติเลยเจ็ดวัน
อืม อื จริงๆอ่ะมันเป็นทางของผู้หญิงหรือว่าของทุกคนแหละหนิงว่าทุกเพศทุกวัย แล้วก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ที่ได้มีโอกาสมาคุยกับคุณหมอกับพี่หน่อยเองเนี่ย คือทุกวันเนี่ยแน่นอนที่สุดว่าเราแทบจะเห็นข่าวตามหน้าข่าวไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่เกี่ยวกับเรื่องการทำสัญลักษณ์ศัลยกรรม หรือไม่ต้องศัลยกรรมอย่างเดียวนะ หัตถการ เวชกรรม แล้วเกิดการผิดพลาดแล้วทำให้แบบว่าเกิดผลเสียกับคนที่ต้องทำอะไรเงี้ยหนิงว่าวันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆอีกวันหนึ่งที่ที่ถ้าใครมองหาในเรื่องของการทำไม่ว่าจะสิ่งใดก็แล้วแต่ให้เราสวยขึ้นน่ะ ต้องหาสิ่งที่เราต้องมั่นใจ เพราะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เอาพูดตรงเงินทองมันก็หายากเนอะเดี๋ยวนี้เวลาเราจะใช้จ่ายอะไรแต่ละอย่างก็คือผลลัพธ์ของของสิ่งที่ได้มามันก็ต้องคุ้มกับเงินที่เราลงทุนไปอะไรเงี้ย
อืมพี่หน่อยให้
ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่แบบเออดีๆที่แบบอ่ะคนก็จะได้รู้จักหมอดีๆ เครื่องมือดีๆ เทคนิคดีๆ อีกอะไรเงี้ยเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ได้ได้ได้บอกต่อกันออกไปค่ะ
ใช่ เป็นการแจกกิจกรรมของการทำตาสองชั้นนะคะ ซึ่งมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทสาม
อืม
ท่าน
อืม
นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีถ้าสมมติว่ามีการอ่าจองมาในไลฟ์นี้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีการดูดูศาสตร์โหงวเฮ้งให้ แล้วก็ปรับโครงหน้าด้วยโหงวเฮ้งด้วยศาสตร์โหงวเฮ้งค่ะ มูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทให้ด้วย
พี่หน่อยคะแล้วนอกเหนือจากการทำศัลยกรรมตาที่ทางดรพีคลินิกเองยังมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
นอกจากตาใช่ไหมคะ ที่นี่ก็คือหมอพีอ่ะจะจะถนัดทางด้าน facial design ด้วยทำจมูกทำคางทำปรับรูปหน้านู่นนี่นั่น แล้วก็ทางเราอ่ะจะเสริมศาสตร์โหงวเฮ้งไปด้วยเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจ โดยศาสตร์โหงวเฮ้งอ่ะก็ถ่ายทอดโดยพี่เองเออ
อืม
จากช่องอ่าช่องทางเพจของอ่าคลินิก ด็อกเตอร์พีคลินิกเลยครับ แล้วก็สามารถที่จะสอบถามมาทางนั้นได้เลย เพราะว่าแอดมินจะมีหลายคนเลยครับสำหรับตอบ แล้วเหมือนขอเสริมเมื่อกี้ที่บอกว่าอ่าในกรณีของการจองในวันนี้ที่ในไลฟ์อะครับคือ
อืม
อ่า
อาจจะไม่ได้จองทำกับผมก็ได้ทำกับอยู่ในของอ่าแพทย์ร่วมทีมของผมก็ได้
อ่า
ก็สามารถที่จะได้เรื่องเกี่ยวกับอ่า facial design ที่ในราคา สองหมื่นห้าพัน บาทฟรีด้วยเหมือนกันครับผม
จริงความจริงๆเรื่องความสวยหนิงเชื่อว่าทุกคนอยากสวยแหละ แต่ว่า timing ของความสวยอ่ะมันก็ต้องมีระยะเวลานิดนึง อันนี้คือต้องบอกเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลคือเราก็ต้องมูควบคู่กันไปด้วยอ่ะ คือพอเวลาเรามูสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอะไรที่เราที่เราเคารพบูชาบางทีก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เสริมให้ให้เรามีความมั่นใจ แล้วความสวยอ่ะมันก็จะเป็นใบเบิกทางถึงความมั่นใจ ความมั่นใจมันก็เป็นใบเบิกทางในการที่เราจะทำงานหรือเราจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่มันจะทำให้การตัดสินใจของเราเนี่ยมันมันดูไม่โลเลและไม่สับสน คือแล้วเราก็จะเราก็จะเป็นคนสตรองอ่ะอืมนั่นแหละต้องสวยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะหาเงินได้ง่ายขึ้นค่ะ